รากินีกำลังจะแต่งงานเข้าบ้านที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ด้วยหลายเหตุผลที่ทำให้บ้านนี้เป็นที่โจษจัน มาทัฟสิงห์เป็นเจ้าที่ดินใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน คฤหาสน์ของเขาคือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีตระกูล ราหุลหลานชายของเขาได้แต่งงานกับรากินี วันนี้เป็นวันแรกที่รากินีก้าวเข้าบ้านสามี แต่เธอไม่รู้เลยว่านาคินจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล นาคินที่มีความแค้นกับคฤหาสน์นี้มาหลายชั่วอายุคน รากินีทำพิธีเข้าบ้านโดยการเตะถ้วยข้าวจากต้นไม้ให้หล่น เธอดีใจมากที่ได้แต่งเข้าในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และได้สามีที่เหมือนเจ้าชายในฝัน ราหุลกับรากินีอยู่ด้วยกันในห้อง ราหุลบอกรากินีว่าผมโชคดีมากที่ได้คุณมาเป็นภรรยา ตอนนี้คุณเป็นสะใภ้ของบ้านนี้และเป็นภรรยาของผมแล้ว คุณคือความรับผิดชอบของผม ผมจะทำให้คุณมีความสุขในทุกทาง ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของผม ทั้งสองพูดคุยกันอย่างหวานซึ้ง ทันใดนั้น รากินีหันไปมองที่หน้าต่างและกรีดร้องออกมา เธอเห็นนาคินสีดำตัวหนึ่งกำลังเลื้อยเข้ามาในห้อง เสียงกรีดของรากินีทำให้ทุกคนตกใจ ราหุลรีบพารากินีออกจากห้อง แม่ของเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ราหุลบอกว่า แม่มีงูอยู่ในห้อง มาทาฟสิงห์โมโหมากและหยิบปืนลูกซองของเขา เข้าไปในห้องแล้วยิงไปที่นาคิน กระสุนไม่ได้โดนนาคิน แต่มันตกใจเสียงปืนและหนีออกไป มาทาฟสิงห์ออกจากห้องและบอกว่า ราหุลลูกชายไปนอนเถอะ พ่อจัดการมันแล้ว มันหนีไปแล้ว อานิตาภรรยาของมาทาฟถามอย่างระแวง หรือว่าจะเป็นนาคินตัวนั้นอีกแล้ว มาทาฟรีบห้าม อานิตา อย่าพูดเรื่องพวกนี้ต่อหน้าลูกสะใภ้เลย เธอคงเหนื่อยแล้วให้เธอพักเถอะ ที่นี่มันอยู่ใกล้ป่า อาจจะมีงูหรือแมลงบ้างอย่าตกใจ แค่ระวังไว้ก็พอ อย่ากลัวเลยนะ แค่ระวังตัวให้ดี รากินีบอกว่าค่ะคุณลุงหนูจะระวังค่ะ รากินีกับราหุลกำลังจะกลับเข้าห้อง มาทาฟกระซิบกับอานีตาว่า พี่พูดเรื่องนาคินต่อหน้าลูกสะใภ้ทำไม เดี๋ยวเธอจะเริ่มสงสัยเรื่องครอบครัวเรา เธอไม่ควรรู้เรื่องนี้ รากินีแอบได้ยินคำพูดของมาทาฟ ตอนนี้เธอเริ่มรู้แล้วว่าครอบครัวนี้กำลังปิดบังอะไรบางอย่างจากเธอ เธอถามราหุลว่าทำไมคุณลุงถึงห้ามแม่คุณพูดต่อ ตอนที่แม่พูดถึงนาคิน ราหุลตอบว่าไม่มีอะไรหรอก พ่อผมเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ พวกเขาบอกว่าผมอาจโดนภัยจากนาคินที่มีฤทธิ์ แต่นั่นมันเรื่องไร้สาระอย่ากลัวเลยนะ รากินีพูดว่าฉันได้ยินมาว่าพ่อของคุณตายเพราะถูกงูกัด ราหุลตอบว่าไม่ใช่ใครเป็นคนบอกคุณแบบนั้น พ่อผมเสียเพราะหัวใจวายต่างหาก คุณไม่ต้องไปคิดเรื่องพวกนี้นอนพักเถอะนะ ทันใดนั้น รากินีเห็นว่าราหุลได้รับสายจากใครบางคน ชื่อโมฮินี ราหุลรีบตัดสายทิ้ง รากินีถามว่าเธอเป็นใคร ราหุลตอบว่าเพื่อนที่ทำงานของผมเอง แต่ตอนนั้นรากินียังสนใจเรื่องนาคินมากกว่า เลยไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโมฮินี คืนนั้นในหัวเธอมีแต่เรื่องของนาคินวนไปมา จนทำให้นอนไม่หลับเลยทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ราหุลออกไปทำงานที่เมือง ไปที่ออฟฟิศ มาทาฟสิงห์ต้องไปประชุมที่สภาหมู่บ้าน รากินีคิดว่าตอนนี้ไม่มีผู้ชายอยู่บ้านเลย นี่แหละโอกาสเหมาะ จะไปถามแม่สามีให้รู้เรื่องทั้งหมดดีกว่า รากินีไปหาอานิตาแล้วถามว่าแม่ขา เมื่อคืนฉันคิดถึงแต่นาคินนอนไม่หลับเลย แม่กับคุณลุงกำลังพูดถึงนาคินตัวไหนกันแน่ อานิตาบอกให้เธออย่าไปใส่ใจ แต่รากินีไม่ยอมเลิกถาม พอเธอถามซ้ำๆ อานิตาจึงเริ่มเล่านิทานเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในหมู่บ้านนี้เคยมีชนเผ่าหนึ่งอาศัยอยู่ ชนเผ่านี้นับถือพระศิวะและเทพนาคราช พวกเขาสร้างวิหารสำหรับทั้งสองเทพไว้ที่เดียวกัน และบูชาทั้งสองพระองค์ณสถานที่เดียวกัน วันหนึ่งมีหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งมาสักการะ มีน้ำในขันตั้งไว้ที่วิหาร เธอคิดว่านั่นคือน้ำถวายแด่พระศิวะ เลยเอานิ้วแตะน้ำมาป้ายหน้าผากแล้วดื่มเข้าไปเล็กน้อย จากนั้นเธอก็เริ่มสวดอ้อนวอนพระศิวะอย่างตั้งใจ แต่เธอไม่รู้เลยว่าน้ำนั้นคือของที่ถวายแก่เทพนาคราช ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าร่างกายตัวเอง เริ่มกลายเป็นร่างของนาคิน ครึ่งคนครึ่งงู ในที่สุดเธอก็กลายเป็นนาคินเต็มตัว เธอเศร้ามาก ร้องไห้เสียใจ ทันใดนั้นก็มีฤาษีคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และใช้พลังจิตสื่อสารกับเธอโดยไม่ต้องพูดออกมา นาคินเล่าทุกอย่างให้ฤาษีฟัง ฤาษีบอกว่าเธอต้องคำสาปของนาคราช คำสาปนี้จะอยู่กับเธอไปหนึ่งร้อยแปดปี ในช่วงเวลานั้นลูกหลานของเธอจะเกิดมาเป็นงูทั้งหมด เมื่อครบหนึ่งร้อยแปดปี ลูกหลานรุ่นถัดไปถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ เธอต้องดูแลเผ่าพันธุ์ของตัวเองให้อยู่รอดให้ได้ ฤาษีจึงมอบที่ดินผืนหนึ่งให้แก่เธอ เพื่อให้เธอได้ใช้ชีวิตอยู่กับเผ่านาคอย่างปลอดภัย และเธอก็อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายปี เธอให้กำเนิดงูจำนวนมาก ที่ดินนั้นจึงถูกเรียกว่าดินแดนแห่งนาคของหมู่บ้าน สำหรับชาวบ้านที่ดินผืนนั้นถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เวลาผ่านไปหลายปี ปู่ของราหุลชื่อสุเรนทราสิงห์เข้ามายังหมู่บ้าน เขาซื้อที่ดินจำนวนมากเพื่อทำการเกษตร แต่เขาต้องการเพิ่มอีก เขาชอบที่ดินของเหล่านาค เพราะมันมีน้ำตกและภูเขาที่งดงาม เขาจึงอยากสร้างคฤหาสน์ของตัวเองที่นั่น เขาติดสินบนหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วซื้อที่ดินผืนนั้นจากเขาได้สำเร็จ เขาสั่งลูกน้องให้ฆ่างูทั้งหมดเพื่อเคลียร์พื้นที่ ลูกน้องของเขาเริ่มใช้ปืนยิงงูทุกตัวทีละตัว และในที่สุดก็ฆ่างูทั้งหมดจนหมด ที่ดินผืนนั้นกลายเป็นคฤหาสน์ของสุเรนทรา สิงห์ ตระกูลนาคถูกทำลายจนหมดสิ้น เหลือแต่นาคินเพียงตัวเดียว เมื่อเทพนาคราชเห็นความอยุติธรรม เขามอบพลังวิเศษให้กับนาคิน เพื่อแก้แค้น และเธอก็กลายเป็นอิชฉาธารีนาคิน นาคินนั้นให้คำมั่นว่าจะล้างแค้นคนในตระกูลสุเรนทราทุกรุ่น เธอรอคอยการเกิดของลูกหลานรุ่นใหม่ และทันทีที่มีลูก เธอก็ฆ่าพ่อของเด็กคนนั้น และตามล่าลูกต่อไป เธอฆ่าสุเรนทราสิงห์ และจากนั้นก็ฆ่าลูกชายของเขา นารายสิงห์ มาทับสิงห์พี่ชายที่รับนารายเป็นน้องแท้ๆ จึงเป็นผู้เลี้ยงดูราหุลและปกป้องเขาตลอดมา หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดรากินีรู้สึกเศร้ามาก เธอพูดว่า งั้นแปลว่าฉันจะไม่มีวันได้มีลูกเลยเหรอ ถ้าฉันมีลูกนาคินก็จะฆ่าสามีฉัน แล้วไล่ล่าลูกของฉันต่อไป อานิตาบอกว่า ใช่จ้ะ ลูกแม่ขอโทษจริงๆ แม่ไม่กล้าบอกความจริงกับเธอก่อนหน้านี้ แม่ทำผิดกับเธอมากจริงๆ รากินีเสียใจอย่างหนัก ตอนเย็นราหุลกลับมาจากที่ทำงาน และเขาพาเพื่อนสาวจากออฟฟิศชื่อโมฮินีกลับมาด้วย โมฮินีจับมือราหุลแน่นตลอดทาง รากินีรู้สึกอิจฉามากที่เห็นภาพนั้น อานิตาถามว่าโมฮินีมาที่นี่ทำไมหรอ โมฮินีตอบว่าแค่อยากมาทักทายทุกคน แล้วก็อยากเห็นหน้ารากินีด้วย โมฮินีเดินไปหารากินีแล้วพูดว่า ว้าว พี่สาวสวยจังเลย ราหุลโชคดีมากเลยนะ คุยกันสักพักโมฮินีก็ขอตัวกลับ รากินีเริ่มสงสัยในตัวราหุลมากขึ้น เธอไม่ชอบโมฮินีเอาเสียเลย เวลาผ่านไปหลายปี รากินีเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในบ้านสามีได้แล้ว แต่เธอกับราหุลเริ่มมีปากเสียงกันบ่อยขึ้น ราหุลอยากมีลูกชายแต่รากินีไม่ยอม เพราะเธอรู้ว่าถ้ามีลูกเมื่อไหร่ นาคินจะฆ่าราหุลทันที วันหนึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันหนักมาก ราหุลถามว่าทำไมเธอถึงไม่สามารถมีลูกให้ฉันได้ รากินีตอบว่าเพราะฉันไม่มีทางเลือก ฉันไม่อยากเสียเธอไป เพื่อให้เธอปลอดภัยฉันยอมใช้ชีวิตโดยไม่มีลูกก็ได้ ราหุลตะโกนว่าเธอก็เริ่มเชื่อเรื่องงมงายของนาคินนั่นแล้วเหรอ ก็ได้ ถ้าเธอไม่ให้ลูกฉันได้โมหินีก็ให้ได้ เธอชอบฉันมาตลอดอยู่แล้ว พูดจบราหุลก็เดินจากไปรากินีนั่งร้องไห้ในห้อง ท้ายที่สุด รากินีก็ยอม ไม่นาน หลังจากนั้นเธอก็ตั้งครรภ์แต่บรรยากาศในบ้านกลับเศร้าหมอง มาทับสิงปิด ผนึกคฤหาสน์อย่างแน่นหนา แม้แต่หน้าต่างหรือประตูก็ไม่มีช่องว่างใดว่างใด ทุกโพรงหรืออุโมงค์ในบ้านถูกอุดหมด และราหุลก็ถูกขังอยู่ในห้อง ทุกคนเชื่อว่าถ้าเขาออกไปข้างนอกเมื่อไหร่ นาคินจะฆ่าเขาทันที คืนนั้นมาถึง ราหุลนั่งบ่นอยู่ในห้องว่า ครอบครัวฉันนี่เชื่อเรื่องไร้สาระพวกนี้ได้ยังไง ไม่ให้ฉันออกจากบ้านเลย พระเจ้าทำไมถึงให้ฉันเกิดมาในบ้านชาวบ้านแบบนี้นะ รากินีหลับไปแล้ว ราหุลได้รับสายจากโมฮินี เธอถามว่าเป็นไงบ้างวันนี้ โดนกักตัวอยู่ในบ้าน ราหุลบอกว่าฉันเครียดจะตายอยู่แล้ว เหมือนจะขาดอากาศหายใจ โมฮินีบอกว่าทุกคนน่าจะหลับหมดแล้ว ทำแบบนี้สิ แอบปีนออกมาเลย อีกครึ่งชั่วโมง ฉันจะรอที่ถนนใหญ่หน้าหมู่บ้าน พร้อมรถ ไปในเมืองกันปาร์ตี้กันหน่อย แล้วจะรีบกลับมาก่อนที่ใครจะตื่น ราหุลบอกว่าไอเดียแจ่มเลย เขาปีนเชือกจากหลังคาลงมาและแอบออกไปข้างนอก ไปถึงที่นัดกับโมฮินีแล้วขึ้นรถของเธอ โมฮินีบอกว่าไปกันเลย ราหุลตอบตกลง ทั้งสองมุ่งหน้าไปทางตัวเมือง โมฮินีขับรถไปอีกเส้นทางหนึ่ง ราหุลถามว่าเราไปทางไหนเนี่ย โมฮินีตอบว่า เวลาน้อยเราใช้เส้นทางลัดแล้วกัน ไม่นานรถก็เข้าสู่ป่าโมฮินีจอดรถ แล้วลงไปพร้อมบอกให้ราหุลลงด้วย ราหุลลงจากรถแล้วถามว่านี่มันที่ไหนกัน โมฮินีตอบว่าที่ที่ฉันจะล้างแค้น ราหุลเห็นร่างกายของโมฮินีเริ่มเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นนาคินอย่างช้าๆ ราหุลตกใจมาก พยายามวิ่งหนี แต่นาคินก็ฉกเขา ไม่นานพิษก็แผ่ซ่านทั่วร่างและราหุลเสียชีวิต ก่อนจากไปนาคินพูดว่าฉันจะกลับมาเพื่อลูกของเธอ และเพื่อทุกๆกรุ่นของพวกเธอ เช้าวันถัดมา บ้านของราหุลเต็มไปด้วยความโศกเศร้า มาทาฟสิงห์ออกตามหาราหุลพร้อมคนของเขา พวกเขาพบร่างของราหุลในป่า ร่างของเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทั่วทั้งตัว และนี่คือนาคินที่ล้างแค้นแทนความผิดของสุเรนทรา ซิง แม้แต่รุ่นที่สามก็ไม่รอด การล้างแค้นนี้จะไม่มีวันจบลงหรือ แต่นาคินจะกลับมาอีกจริงหรือ การล้างแค้นอันน่าสะพรึงนี้จะจบลงเพื่อเด็กน้อยบริสุทธิ์คนนั้นไหม เพื่อนๆ ถ้าคุณอยากให้เรื่องราวลึกลับของนาคินนี้ และการล้างแค้นอันร้อนแรงยังคงดำเนินต่อไป โปรดคอมเมนต์ไว้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างนะครับ หากมีเสียงเรียกร้องจากพวกคุณมากพอ เราสัญญาว่า เราจะนำตอนต่อไปของนาคินมาเร็วๆนี้แน่นอน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา กดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยใจ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ คุณอยู่กับเราจนถึงวินาทีสุดท้าย เราขอขอบคุณคุณจากใจจริงอย่างสุดซึ้ง